ครับสวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาเจอกับครูมะเช่นเดียวกันกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับนาชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับเยี่ยมมากนะครับนะ จากที่ครู ได้ ดูภาพของนักเรียนได้ทำงานนะครับที่บ้านนะครูรู้สึกชื่นใจมากเลยนะครับนะเยี่ยมมากนะครับนักเรียนมาปรบมือให้ตัวเองปั๊บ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 นะโอเค สำหรับวันนี้ครูมะก็จะมาสอนนะ จะมาสอนเกี่ยวกับการบวกนะครับนะเช่นเดียวกันนะครับนะโดยที่ หัวข้อในวันนี้ก็คือการหาผลบวกนะครับนะโดยการวาดรูปนะครับนะโดยการวาดรูปนั่นเองนะครับนะฉะนั้นครูคิดว่านักเรียนก็คงน่า จะนับหน่วยของรูปเป็นแล้วนะครับนะ ก่อนหน้านี้เราเรียนที่โรงเรียนนะเราเรียนอย่างช้าๆนะรู้จักตัวเลข1เป็นเลข อาหรับิกเลข2เลข1เป็นเลขไทยเลข1เป็นเลขตัวหนังสือนะครับนะแต่วันนี้พอเรารู้จัก ตัวเลขแล้วนะครับอะไรคือจำนวนน้อยอะไรคือจำนวนมากนะครับนะเราก็จะเข้าสู่นะเกี่ยวกับการบวกการลบแล้วนะครับนะแต่ตอนนี้ครูก็ยังไม่ ทำแบบว่าไม่เกิน10นั่นเองนะครับนะไม่เกินหลัก10นะครับนะโอเค เรามาดูกันนะตัวอย่างของครูมะในวันนี้นะ สีสวยไหมลูกสีสวยไหมนะตัวอักษรของครูสวยไหม สวยงามใช่ไหมลูกนะ ตัวอย่าง EX ของครูมะก็ครูมะก็จะบอกว่า ครูมะมีดาว2ดวงนะครูมะมีดาว2ดวง รวมกับดวงอาทิตย์1ดวง keyword นั้นก็คือนะดาว2ดวงนะดาว2ดวง ฉะนั้นน่ะ ครูมะบอกแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ว่า ให้ เราวาดรูปนะลูกจะเอารูปดาวสีอะไรครับสีอะไรนะ สีชมพูแล้วกันนะไอ้ รูปดาวสีชมพูกี่ดวงนะครูมะจะวาดดูสวยไหม ว้าวโอ้โหทำไมมันไม่สวยสวยไหมสวยไหม ใส่รูปตานิดนึง รูปดาวของครูมะ อีกดวงหนึ่งปึ้งปึ้ง รูปนี้คล่องพัฒนานิดนึงนะ นะครับนะรูปดาวมีกี่ดวงครับมี2ดวงนะครับนะรูปดาวมี2ดวงต่อไปรวมกับ ดวงอาทิตย์มีกี่ดวงครับที่ครูบอกไปมีกี่ดวงครับมี1ดวงใช่ไหม1ดวงครูก็จะทำการ วาดรูปดวงอาทิตย์1ดวงนะครับดวงอาทิตย์สีอะไรครับ จะออกสีส้มออกสีแดงเอาสีส้มแสดไปเลยโอเคจัดไปดวงอาทิตย์ของครูนี่ นี่ดวงอาทิตย์ของครูนี่นี่นี่ นี่สวยไหมครับ สวยไหมสวยไหมสวยไหมโอ้โห นี่ มีตาด้วยมีจมูกด้วยมีนี่นี่มีจมูกด้วยนี่ดวงอาทิตย์ของครูฉะนั้นน่ะ ครูจะนำอะไรครับ ครูจะนำอะไรครับลูก นี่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  ครูจะนำดาวรวมกับอะไรครับ ดาวรวมกับ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมฉะนั้นดาวมีเท่าไหร่ครับลูกดาวมี2คำว่ารวมคำว่ารวมก็คือการบวกใช่ไหมลูกนะต่อไป ดวงอาทิตย์มีกี่ดวงมี1ดวงถูกต้องใช่ไหมลูกฉะนั้น เรามานับดู ดาว1 2ใช่ไหม2ถูกต้องไหม2หลังจาก2ก็คือเลข3นะเพิ่มอีก1ก็เป็น3ฉะนั้นคำตอบได้เท่าไหร่ครับลูก คำตอบก็จะได้3 2บวก1ได้3โอเค เข้าใจแล้วใช่ไหมครับนักเรียนนะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับนักเรียน เข้าใจแล้วเดี๋ยวครูมะ <coughs> จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด นะครับนะเดี๋ยวครูมะจะให้ทำแบบฝึกหัด โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครูมะจะโชว์ รูปสดๆไปเลยนะครับนะ เวียนหัวสักนิดหนึ่งนะหน้าที่50นะในหัวข้อ 2.3 การหา นะ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่ครูหมายจะเปิดอีกทีหนึ่งนะครับนะหน้าที่50และ หน้าที่ 51 นะลูกนะ โอเค นะ หน้านี้เลยนะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้ นะสำหรับวันนี้นะครับนะ สิ่งที่อย่าลืมนั้นก็คือนะ อย่าลืมกด Subscribe นะครับนะในช่อง YouTube ให้ครูด้วยแล้วก็ เป็นไปได้นะครับนะช่วยไปคอมเมนต์ว่า ชื่อของตัวเองนะเขียนชื่อของตัวเองเด็กชายอาฟิบดาโอเลขที่1พี่ทีมอะไรอ่ะพี่ทีมชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไรนะใส่ไปนะคุณจะได้ตรวจสอบได้ว่า ใครเข้ามาดูบ้างนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับดูกันเยอะๆนะครับ